สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอการหมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับมะเดื่อชุมพรค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มะเดื่อชุมพรนะคะ มะเดื่อชุมพรเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะ ถึงใหญ่นะคะ ขนาดกลางถึงใหญ่ เปลือกต้นนะคะ ก็จะมีรสฝาดนะคะ เปลือกต้นเขาก็จะมีรสฝาด สรรพคุณแก้ท้องร่วงนะคะ แก้ท้องร่วง ชะล้างบาดแผลนะคะ ทำให้สมานแผลค่ะ เปลือกต้นของเขานะคะ แล้วก็ส่วนรากนะคะ รากก็จะมีรสนะคะ รสฝาดเย็นสรรพคุณนะคะ สรรพคุณของรากเขาก็คือ แก้ไข้นะคะ กระทุ้งพิษไข้นะคะ แล้วก็กล่อมเสมหะและโลหิตนะคะ แก้ไข้หัวลมนะคะ แก้ไข้กาฬ แก้ไข้พิษทุกชนิดนะคะ นี่คือเป็นนี่ลูกของเขานะคะ ที่หมอการจับมาให้ดูนี่คือเป็นลูกของมะเดื่อชุมพรค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่คือเป็นลูกอ่อนลูกอ่อนของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ลูกอ่อนของเขานะคะ ก็ที่ใช้ทำยาก็คือจะใช้เปลือกต้นและก็รากนะคะ แล้วก็อยู่ในพิกัดนะคะ เป็นจะโลกวิเชียรนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็จะเรียกว่า ตำรับยาห้า ตำรับยาห้าราก หรืออีกตำรับหนึ่งก็จะเรียกว่า ยาแก้วห้าดวงค่ะ แล้วก็จะมีหลายชื่อนะคะ ตำรับโลกวิเชียรนี่นะคะ ก็จะประกอบด้วยนะคะ ก็จะมีรากชิงชี่นะคะ แล้วก็รากมะเดื่อชุมพรเนี่ยค่ะ รากมะเดื่อชุมพร รากเท้ายายม่อมนะคะ แล้วก็รากย่านางนะคะ แล้วก็รากคนทานะคะ สรรพคุณของตำรับนี้นะคะ ตำรับโลกวิเชียรนะคะ เป็นจะโลกวิเชียร เป็นจะคือ5นะคะ เป็นจะคือ5นะคะ แล้วก็สรรพคุณของเขากระทุ้งพิษไข้ต่างๆนะคะ หรือถอนพิษต่างๆนะคะ แก้ไข้ต้นมือนะคะ แก้ไข้ต้นมือ แก้ไข้พิษนะคะ ไข้กาฬ แก้ไข้พิษไข้กาฬ ไข้หัวค่ะ แล้วก็แก้ไข้เพื่อดีและโลหิตนะคะ วิธีทำค่ะ เสมอภาคนะคะ คือต้มนะคะ เสมอภาคเป็นต้มอะค่ะ แล้วก็รับประทานนะคะ ถ้าเป็นยาต้มให้รับประทานครั้งละ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ห่างกันประมาณนะคะ 3 ชั่วโมงนะคะ ห่างกัน3ชั่วโมงอันนี้ก็คือเป็นยาต้มนะคะ แล้วก็จะมีแจ็คด้วยนะคะเวลาที่หมอการจะสอบนะคะเพราะว่า สอบเภสัชนี่เราต้องจำมากมายนะคะจำส่วนรากส่วนใบส่วนดอกส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ตำรับนี้หมอการก็จะ มีแจ็คค่ะที่ตอนที่หมอการเรียนนะคะกับครูบาอาจารย์นะคะที่ท่านสอนมานะคะหมอการก็จะนำมา เล่าต่อให้เพื่อนๆได้ฟังต่ออีกทีหนึ่งค่ะสำหรับคนที่จะสอบเภสัชนะคะเพราะว่าถ้าเราจะจำทั้งหมดบางทีเราก็จะจำไม่ได้นะคะอาจารย์ ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์พิเชษนะคะเลิศธรรมศักดิ์นะคะหมอนภานะคะไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะส่วนแจ็คของท่านก็คือท่านจะ สอนในตอนนั้นก็จะสอนบอกว่า เท้ายายม่อมชิงนางคนทาที่ชุมพรนะคะเท้าก็คือเท้ายายม่อมนะคะ ยายก็คือ เท้ายายม่อม ยายก็คือยายม่อมอะค่ะแล้วก็ชิงก็คือ รากชิงชี่นะคะนางก็คือญาติรากย่านางค่ะ คนทาก็คือรากคนทานะคะ ชุมพรก็คือมะเดื่อชุมพรนั่นเองค่ะ ขันทางสกลนครเฮานะคะ ทางสกลนครตอนนั้นที่หมอกัน อันเป็น เฮ็ดงานนะคะเป็นผู้ซอยพยาบาลนะคะอยู่โรงพยาบาลสกลนครอยู่ประจำอยู่ห้องคลอดสกลนะคะหมอการก็จะมีเจ้าประจำนะคะเจ้าประจำเพิ่นก็สิตำค่ะเพิ่นก็สิตำซั่วเพิ่นก็สิตำซั่วนะคะตำตะไคร้แล้วก็ ตำบักหุ่งเนาะค่ะ เพิ่นสิชื่อว่ายายติ๊กค่ะร้านเพิ่นอยู่อันหลังโรงพยาบาลน่ะข้างสระพังทองนะคะ สร้าง ข้างนะคะสระไอ้สระนี้มันเป็นสระชื่อว่าสระพังทองนะคะจะเป็นสระน้ำเป็นสาธารณะนะคะเวลานั้นเพิ่นก็สิมาออกกำลังกายยามมื้อแลงนะคะแล่นออกกำลังกายแล้วก็เพิ่นจะสิขายนะคะขายตำบักหุ่งแล้วก็ขายตำตะไคร้ อันเพิ่นก็สิเอานี่ค่ะลูกมะเดื่อชุมพรนี่ค่ะ ไปกินกับอันตะไคร้นะคะเพิ่นสิขายดีค่ะขายดีจนแบบบ่พอความต้องการนะคะเนี่ยค่ะเพิ่นสิขายดีจนแบบหาซื้อได้ยากค่ะตอนสมัยตอนที่หมอการอยู่โรงพยาบาลนะคะเพิ่นก็สิ อันเวลาเข้าเวรเข้าหยังจั่งซี้ค่ะตอนบ่ายๆนะคะก็สิพากันอันนั่นค่ะ พากันซื้อไปกินเนาะค่ะตำตะไคร้ค่ะกินกับ อันลูกมะเดื่อชุมพรนี่ค่ะ อันนี่ค่ะก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหายายติ๊กสกลนครนะคะที่หมอการเคยอยู่กะหลายปีมาแล้วนะคะหลายปีผ่านไปเนาะ บัดนี้หมอการก็ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่คือเก่านะคะคิดฮอดอัน ที่ว่าเฮาเคยไปกินนำกันเนาะค่ะตำตะไคร้นะคะตำซั่วตำหยังเพิ่นตำแซ่บๆนะคะ ตอนนี้เพิ่นคือสิบ่ได้ตำแล้วล่ะนะคะ เพราะว่ามันก็ ใช้เวลามาผ่านมาโดนแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็น่าจะพักแล้วค่ะตอนนี้ บัดนี้ก็คลิปนี้ก็หมอการนะคะ นำมาเสนอนะคะว่ามะเดื่อชุมพรนะคะ นอกจากที่เราทำ เป็นอาหารนะคะทำเป็นอันกินกับเมี่ยงได้แล้วนะคะ แล้วก็มันใส่หยังได้แน่นะคะ แล้วก็อยู่ในยาสามัญประจำบ้านขนาดใดนะคะ แล้วก็อยู่ในพิกัดยาหาสิ่งนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนใดส่วนเปลือกส่วนรากนะคะ หมอการก็ได้นำมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ แล้วก็หมอการฝากนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้หมอการ เพื่อหมอการจะได้นำเสนอคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้พระคุ้มครองบุญรักษาเด้อค่ะ ให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ห่างไกลจากอันเชื้อโรคต่างๆนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สาธุค่ะ